เสียทุกกรณีหัวโตหัวโตก็ได้เสียทุกกรณี
เสียแล้ว ตัวดำแต่งทุก แต่งเหมือนกัน ยังไง
ไปดำก้มมาไปดำก้มมาดำก้มมา
หกรองครับหกรอง หกครึ่งรอง ราคาอยู่ตัวดำนะครับ
ราคาหกครึ่งร่องราคายุตราม
นินซิ่งกองปราบนะครับ
หกต่อแล้วหกต่อแล้วหกต่อแล้ว
ต่อแล้ว
ราคายุตรามนะนินซิ่งกองปราบนะนินซิ่งกองปราบ
ต่อหกต่อ ครึ่งมีเรียกรองหกต่อครึ่งรอง
ไอ้ดำอัดดำอัดมา
หกรองหกรองแล้วหกรองแล้ว
หกรองแล้วหกรองแล้วหกรองแล้วตัวดำอัดตัวดำก้มตัวดำอัดตัวดำก้มมา
อยู่ตรงนี้นะครับหกถึงต่อหกรอง เอายาแต่งติดแต่งติดแต่งติดแต่งนี่นอนเลยนอนเลย
แดงติ๊บแดงยิ้ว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 แดงต่อดำนอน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 
นอนนอน
ดำโอ้แตงติดโปร่งไปกันแดงต่อแดงต่อแดงยิ้วติดไปดำรองดำรองดำรอง
เลยไอ้ยา
โอ้ยดำเจียวติดไปกันนะไอ้แดงเจียวติดไปกันนะ แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้แดงได้มาเดียวได้หนึ่งนาทีไอ้แดงต่อ
เยี่ยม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 
ตีเดียวเลยนะตีเดียวเลย ราคาไปตั้งต่อกันนะคุณตายนะหัวร่องนะหัวร่อง
ได้มาเยอะ
หัวร่องนะคุณตายหัวร่องหัวร่อง
แดงได้มาเยอะ
แดงได้มาเดียวเวลาหนึ่งนาที
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว เต็มทูเลยเต็มเต็มเลยแต่งติดแต่งยิ้ว ก้าวตั้ม ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลย ครับวันนี้ว่ามดมดหัวแล้วครับว่ามดมดหัวแล้วครับ ว่ามดมดหัวแล้วนะนี่ต้องขอบคุณขอบใจสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมสนุกจนถึงโกสุดท้ายของวันนี้ครับ
วันนี้นี่หัวมัดมัดหัวแล้วนะพี่นะหัวมัดมัดหัวแล้ว
สิ่งไหนผิดพลาดประการใดก็แล้วแต่นะได้ต้องกล่าวคำว่าขอโทษขออภัย สมาชิกทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
วันนี้นี่หัวมัดมัดหัวแล้วนะหัวมัดมัดหัวแล้วนะ
ไม่มีอะไร
วันนี้หัวมัดมัดหัวแล้วนะหากกระผมว่าจะนึกว่าจะได้พูดปิดปัดประกันให้ไปนะต้องก็โทษก็ไปไปนะทีนี้ด้วยนะแดงชนะแดงชนะในเวลา2 นาที
แดงชนะแดงชนะแดงชนะ
แดงชนะแดงชนะวันนี้หัวมดมัดหัวแล้วนะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องก็ตดก็อภัยสมาชิกไว้